มาที่ข่าวคราวความเคลื่อนไหวของการย้ายทีมกันบ้างครับก็ถือว่าเป็นข่าวร้ายของแฟนๆบาร์ซ่าครับดานี อัลเวสนั้นเตรียมจะย้ายทีมหลังจากจบฤดูกาลนี้ครับ ก็เป็นความเคลื่อนไหวที่เปิดเผยออกมานะครับจากโรเบิร์ตเฟร์นันเดสผู้อำนวยการกีฬาของบาร์เซโลนายักษ์ใหญ่แห่งศึกลาลิก้าสเปนครับบอกว่าดานี อัลเวสครับแบ็คขวาทีมชาติบราซิลนั้นเตรียมจะย้ายออกจากถิ่นคัมป์นูอย่างแน่นอนครับเฟร์นันเดสบอกว่าอัลเวสนั้นมีฤดูกาลที่ยอดเยี่ยมและทำผลงานได้ดีกับทีมอยู่สม่ำเสมอแต่ว่าก็ได้แจ้งทางสโมสรทราบถึงความตั้งใจของเขาที่จะอำลาทีมครับและนี่ก็ถือว่าเป็นการตัดสินใจส่วนบุคคลและทางสโมสรก็ต้องให้ความเคารพนะครับอัลเวสปัจจุบันนั้นวัย สามสิบสาม ปีย้ายมาจากทีมเซบีย่ามาร่วมทีมบาร์ซ่าตั้งแต่ปี สองพันแปด ครับแล้วก็คว้าแชมป์ร่วมกับทีมมากมายลาลิก้าสเปน หก สมัยโกปาเดลเรย์ สี่ สมัยรวมทั้งแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกอีก สาม สมัยด้วยนะครับตอนนี้ทีมเต็งหนึ่งที่คาดว่าแข้งจอมเก๋าชาวบราซิลนั้นอาจจะย้ายไปร่วมทีมก็คือมาลายูเวนตุสครับทีมแชมป์แห่งศึกเกาโชเซเรียอารวมทั้งก็อาจจะมีความเป็นไปได้ในการกลับไปย้ายร่วมทีมนะครับไปร่วมงานกับอดีตเจ้านายเก่าอย่างเป๊ปกวาร์ดิโอลาในถิ่นของแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับส่วนตัวแทนในตำแหน่งแบ็คขวาของดานี่ อัลเวสครับก็อาจจะมีการทาบทามดึงตัวเอ็กตอร์เบเยรินฟูลแบ็กดาวรุ่งของอาร์เซนอลมาเสริมทัพครับก็ถือว่าเป็นนักเตะอีกหนึ่งคนนะครับหลายๆครั้งนั้นก็เป็นข่าวคราวอยู่เสมอว่าบาร์ซ่าก็มักจะดูตัวดึงตัวนักเตะอาร์เซนอลอยู่ร่ำไปนะครับ